สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดเป็ดย่างกันค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มี มะเขือเทศราชินี มะเขือพวง พริกชี้ฟ้าสีส้ม โหระพา สับปะรด วันนี้เราใช้กะทิหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา พริกแกงเผ็ด ที่ขาดไม่ได้คือเป็ดย่าง วันนี้เราใช้เป็ดย่างครึ่งตัวนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นผัดพริกแกงกันก่อนเลยนะคะ เอาพริกแกงที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไป ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัด เราจะผัดให้แตกมันก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าไฟแรง แล้วก็หมั่นคนเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ หมั่นคน เดี๋ยวน้ำพริกแกงเราจะไหม้ได้นะคะ เราใส่เติมน้ำกะทิเรื่อยๆได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดมาได้ระยะหนึ่งกะทิเราก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าจะมีมันของพริกลอยมานะคะ พอกะทิเราเริ่มแตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ดย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะเอาลงไปผัดกับพริกแกงนะคะ ให้เนื้อเป็ดเนี่ยมีความหอมของพริกแกงก่อนค่ะ เราเริ่ม เร่งไฟขึ้นได้นะคะ แต่ยังไม่ใช้ไฟแรงค่ะ เราจะเอาสับปะรดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป วันนี้สับปะรดของเรานะคะ จะค่อนข้างมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าใครสับปะรดหวานนะคะ ก็เวลาตอนเติมน้ำตาลนะคะ ชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำกะทิลงไปเลยค่ะ ทยอยเติมนะคะ ยัง ยังไม่เติมไม่หมดค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาลงไปก่อนนะคะ น้ำปลาเราใส่สามช้อนก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บเราใส่ครึ่งก้อนก่อนนะคะ เราเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ เราเร่งไฟขึ้นได้เลยนะคะ รอให้น้ำกะทิเดือดก่อน นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมรสชาตินะคะ แล้วค่อยใส่มะเขือเทศราชินีลงไปค่ะ น้ำแกงเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติแกงเผ็ดเป็ดย่างของเราก็จะมีรสชาตินะคะ หวานแล้วก็เปรี้ยวของสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศราชินีลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้มะเขือพวงนะคะ สุกนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่โหระพากับพริกชี้ฟ้าลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้น้ำแกงเราก็เริ่มเดือดจัดแล้วนะคะ ตอนนี้มะเขือพวงเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกชี้ฟ้ากับโหระพาลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาแกงเผ็ดเป็ดย่างของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างของเราก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ หากมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากค่ะ แกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ